สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับนี่ เอส พี นะครับสติ๊กเกอร์ตัวใหม่ครับนี่ เพิ่งออกนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะ จะพามาสอนตั้งผานนะครับนะ เพื่อให้รถเบาขึ้นนะสำหรับมือใหม่ครับ อย่างแรกเราต้องดูครับว่าดินแข็งหรือดินอ่อนนะครับ จะตั้งไม่เหมือนกันนะครับ เจอหญ้าก็ตั้งอีกอย่างหนึ่งนะครับ เจอดินแข็งก็ตั้งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเจอดินอ่อนนะครับ นี่ที่ถอนมันไปแล้วนะ มันก็จะเป็นร่องอยู่นะ ที่ไถแล้วก็จะจะเรียบเนียนครับ เดี๋ยวจะมาซ่อนตั้งผานแล้วครับ นี่ อันดับแรกนะครับ เวลาใส่ผาเราก็ต้องใส่รูที่สองนะครับ ถ้าเจอดินไม่แข็งมากนะ หรือไม่มีหญ้าครับไถสบายเลยครับ ใส่ล็อกสองนะครับ ล็อกแรกเนี่ยคือหญ้าเยอะๆนะครับ หญ้าเยอะๆ หรือดินแข็งๆเนาะก็ต้องใส่ล็อกแรกนะครับ เพื่อให้ใบผานี่ไม่กินใหญ่นะ แต่ล็อกทางนู้นใส่ล็อกแรกเหมือนเดิมครับ ทางขวามือนะ แกนกลางนี่ก็ไม่ต้องตั้งอะไรมากครับ ให้มันกดดินพอแล้วครับ ง่ายๆครับ เนี่ยอีกที่สำคัญหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ให้รถเบานะ หรือให้รถตรงนะครับ เราต้องกดเบรกครับนี่ม้วนตรงนี้ขึ้นนะ เพื่อให้สปริงมันอยู่ มันดัน ดันขี้เมาลงนะฮะ รับรองว่าไถสบายแน่นอนครับ ไม่มีเปนะครับ เวทจะกดเยอะ สปริงนี้จะดันเบรกนะครับ แต่ถ้าเจอดิน อ่อนๆหรือแข็งแข็งกว่านี้ครับ เอาเวทลงนี่ ขันลงอีกนิดนึงครับ เพื่อให้มันเข้าเข้าลึกกว่าเดิมนะ แต่นี่ก็เข้าลึกแล้วครับ อันนี้ก็จะเอาตรงขาล่องนะ ล่อง ล่องล้อทางซ้ายนะครับนี่ ดูองศาก็ได้ครับนี่ เวลาตั้งนะ เอาไปทำตามได้ครับไถสบาย นิ่งครับ เนี่ยจะอยู่ระนาบดินเลยนะ ผมจะไม่ยกขึ้นครับ ถ้าไถอย่างนี้นะ เจอดินอ่อนอยู่แล้ว แต่ถ้าเจอดินหญ้าหนาๆหรือแข็งนะครับ เราต้องยก ยกใบมีดขึ้น ข้างหน้าให้มันขึ้นสูงกว่าข้างหลังนะครับ ประมาณ สองนิ้วนะ แค่นี้ เพื่อให้เจาะเข้าง่ายขึ้นครับถ้าตั้งอย่างนี้เจาะไม่เข้าแน่นอนครับถ้าเจอดินแข็ง หรือหญ้าหนาๆนะ เราจะยกข้างหน้าให้สูงไปเลยครับ นะ บางทีหญ้าหนาๆแล้วดินแข็งๆนะอย่ากินหมดทุกใบนะครับ กินเฉพาะห้าใบข้างหลังนี่ ไปนี้เราก็จะปล่อยไปเลยครับไถให้มันปล่อยไปเลย ไม่ต้องเอาดินก็ได้ครับอันเลข ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้แหละโซ่กลางก็ โซ่ก็ตั้งเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ขยับได้เลยนะ สบายสบายครับ คลิปนี้มาสอนมือใหม่นะฮะ นี่อีกอย่างหนึ่งครับข้อสำคัญเลยนะ รถ แอล ห้าสิบ นะครับจะดันยากมากนะ เราต้องแต่งใบมีดนะครับ ถ้าไม่แต่งนี่จบ ดันนี่โคตรยากฝีมือแค่ไหนก็ วางขึ้นวางลงเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมาดูมาดูสูตรนะครับ นี่ของผมนี่จะแต่งให้มันงอนิดหนึ่งครับเมื่อก่อนมันจะปักลงอย่างนี้นะครับ เนี่ยใบมีดจะปักลงอย่างนี้ ดันนี่ยากมากครับ ถ้าไม่ฝีมือจริงนี่เอาไม่อยู่นะครับ เราต้องใส่ที่รองใบมีดข้างหลังนี่ครับ สักนิดหนึ่งนะไม่ต้องใส่ใหญ่ให้เพื่อองศาใบมีดมันคมพอดี อยู่ระหว่างที่คมพอดีลงดิน ดันจะง่ายมากครับ มันจะไม่ทื่อเหมือนเดิมนะ ดันนี่รีดง่ายมากดันสบายครับเบารถ จากเมื่อก่อนนี่ดันยากมากนะ ไม่เชื่อลองไปทำตามดูครับ แล้วจะดันสบายขึ้นเยอะครับ อ่ะเดี๋ยวทำงานต่อแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวดูดินที่ไถแล้วครับกับยังไม่ได้ไถนะครับ ดินที่ไถแล้วนะครับจะเสมอนะครับเนียน ก็พื้นที่ที่ ถอนมันนะครับมันอาจจะไม่เรียบดูไอ้ที่ยังไม่ไถนะ เนี่ย ที่ไถแล้วก็จะเสมอนะ เอาเน้นเสมอครับไถอย่างนี้ เข้าก็ลึกอยู่นะนี่เวทครับ เวลาเรากดเวทมัน มันก็จะนิ่งนะครับ รถไม่มีเป๋นะ มันจะตรงไปเลยครับ อ้าวเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับนี่เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับถ้ามีคนดูนะฮะ บายบายครับทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะ